สวัสดีครับ มาลองเอ็นตัดหญ้านะครับ ตัวนี้เป็นเอ็นแบบดาวของ martens นะครับ ขนาด สามมิลนะครับ เป็นเอ็นดาวสีเขียวตัวนี้ เดี๋ยวไปลองตัดหญ้าตรงนี้กันครับ ตัวนี้เป็นไนลอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเห็นไหมไนลอนนะครับ เดี๋ยวมาดูความเหนียวกันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือเอ็นดาวสีเขียวสามมิลนะครับ ตัดหญ้ารกๆแบบที่อยู่บน อยู่ด้านบนเออเขาเรียกอะไรอ่ะ หินลูกรังนะครับ เป็นลูกรังดินถมแบบนี้นะครับ คมๆเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับการ test เอ็นดาว martens สีเขียวนะครับ ยังอยู่ครบทั้งสองอันนะครับ นี่ครับสเปคนี่นะเป็นเอ็นดาวนะครับ ขนาดสามมิลนะครับ ของ martens นะครับหนึ่งม้วนยาวสิบห้าเมตรนะครับ Made in Thailand นะครับ ไม่ใช่ของจีนนะ ตัวนี้เป็น ไนลอนแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะเนี่ยครับตัดรอบๆ ตัดรอบโคนต้นไม้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัดได้ โอเคนะครับ test ให้ดูประมาณนี้